ทางรองสุรเชษฐ์เนี่ยมาออกรายการกับผมแล้ว แล้วเพื่อความเป็นธรรมทางรองสุรเชษฐ์ก็พาดพิงรองไตรรงค์หลายเรื่องมากเอาสรุปตรงนี้ให้ประชาชนได้เข้าใจก่อนว่า
ครับ
ในมุมของรองไตรรงค์เนี่ยในความเป็นจริงแล้วรองโจ๊กตอนนี้มีคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือเกี่ยวพันกับรองโจ๊กเนี่ยมีอะไรบ้างฮะประชาชนจะได้เข้าใจก่อนตอนนี้
ก็เรียนอย่างนี้นะครับเอาเท่าที่ ผมจำได้แล้วกัน
ครับ
นะครับ ก็ คดีเว็บพนัน เบ็ดฟริกของคุณมินนี่นี่หนึ่งคดี
ครับ อืม
นะครับคดีเว็บพนัน บี เอ็น เค ของคุณพิมพิไล
อืม
นี่หนึ่งคดี
ครับ
นะฮะทั้งสองคดีนี้ก็อยู่ในชั้นปปช
ครับ
แล้วก็คดีเรื่องอ การ ตกแต่งบัญชีทรัพย์สิน
อ๋อครับ
นะครับเรื่องที่ น่าจะเคยปรากฏเป็นข่าวแล้วเรื่องที่ว่า
ครับ
ไปอ้างเรื่องการได้นายหน้าค่าแนะนำซื้อขายพระ
ครับ
แล้วเอาพระไปซื้อเอาเงินไปซื้อปืนหรืออะไรเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ครับ
ก็ในเรื่องนี้ก็อีกหนึ่งคดี
อ๋อครับ
นะครับ
อืม
นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ย
อืม
อันนี้ต้องขออนุญาตเพราะว่าพอถามไวๆเงี้ยเอาเท่าที่นึกได้แล้วกัน
ครับ อ่ะหลักๆก็คือเรื่องเว็บพนันสองเว็บถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องบัญชีทรัพย์สินของทางรองโจ๊ก
ครับ ครับ
หลักๆคือสามเรื่องนี้